ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการก่อสร้างและเปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บนเนื้อที่ สอง ไร่ ยี่สิบสอง ตารางวา บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร แหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย โดยสื่อที่หลากหลายและทันสมัย พร้อมจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในชุมชน สืบเนื่องจากห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสทรงพระชนมายุครบ สามสิบหก พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตามที่ทรงมีพระราชดำริในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชนว่า ห้องสมุดในทัศนะของข้าพเจ้า กระทรวงศึกษาธิการจึงได้สนองพระราชปณิธานของพระองค์ โดยจัดสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติ และขอส่งพระราชทานนามว่า ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้ริเริ่มจัดสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีขึ้น และได้รับพระราชานุญาตให้เข้าร่วมโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเป็นลำดับที่ แปดสิบห้า และได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ ในการให้บริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จะเป็นห้องสมุดที่มีชีวิต ทำงานร่วมกับเครือข่าย เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ได้ดำเนินการทั้งในด้านการบริการ งานเทคนิค และงานบริหาร โดยงานบริการซึ่งถือเป็นหัวใจหลักสำคัญของห้องสมุด ที่ให้บริการด้วยความทันสมัย เกิดความพึงพอใจทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ โดยงานบริการส่วนที่หนึ่ง จะเป็นการให้บริการหนังสือสื่อต่างๆทุกรูปแบบ และในส่วนที่สอง จะเป็นการให้บริการในรูปแบบนิทรรศการ ซึ่งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดให้บริการทุกวัน เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในส่วนของงานเทคนิค ได้มีการสำรวจความต้องการการใช้สื่อภายในห้องสมุด วิเคราะห์เลขหมวดหมู่ และจัดหมวดหมู่ลงทะเบียนหนังสือ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งซ่อมบำรุงรักษาสื่อ สื่อหนังสือ สื่อโสตทัศนศึกษาต่างๆ ในการบริหารจัดการ ได้บริหารจัดการให้ห้องสมุดเป็นห้องสมุดที่มีชีวิต ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีคณะกรรมการห้องสมุดคอยให้คำปรึกษาแนะนำ รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ผู้ใช้บริการ ด้วยความมุ่งมั่น ส่งเสริมการอ่านบริการประชาชนด้วยสื่อที่ทันสมัย ให้เกิดความพึงพอใจทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ จึงนับได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญสืบไป